GoodDayStation Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
เล่ารอบลิฟต์ Podcast จุดจุดจุดที่สุดในโลก
เล่ารอบลิฟต์ Podcast กับโบสถ์คาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในโลก สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ตอนนี้ท่านกำลังรับฟัง GoodDayStation Podcast episode ที่ 96 ของเล่ารอบลิฟต์จุดจุดจุดที่สุดในโลก กับดิฉัน ปุยฝ้ายพันธิลาศรีภูธรค่ะ ความเป็นที่สุดใน episode ที่แล้วกับคุกที่หนียากที่สุดในโลก ถือว่าเป็นสถานที่ที่เข้มงวดแล้วก็คุ้มกันหนาแน่นมากๆเลยนะคะแต่ถึงจะได้ยินมาว่าโหดขนาดนั้นแล้วเนี่ย ก็ยังมีนักโทษมากมายที่พยายามจะหนีออกไปจากคุกนี้อีก แต่ความเป็นที่สุดใน episode นี้เป็นคนละด้านกับคุก เป็นที่ที่ชาวคาทอลิกทุกคนอยากจะไปเยือนสักครั้งค่ะ เพราะวันนี้เราจะพาทุกท่านเปลี่ยนบรรยากาศไปรู้จักกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์กันบ้าง เล่ารอบลิฟต์โบสถ์คาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในโลก กับมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์บาซิลิกา หรือมหาวิหารนักบุญเปโตรมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์บาซิลิกาเป็นโบสถ์ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ แต่กลับกันสถานที่แห่งนี้กลับตั้งอยู่ในประเทศที่เล็กที่สุดอย่างนครรัฐวาติกันค่ะ มหาวิหารแห่งนี้นะคะ เป็นหนึ่งในสี่ของมหาวิหารเอกในกรุงโรมร่วมกับอีก3วิหารอันศักดิ์สิทธิ์ได้แก่ มหาวิหารซันตามาเรียมัจโจเร มหาวิหารนักบุญเปาโลนอกกำแพง และมหาวิหารนักบุญยอห์นลาเตรันอีกด้วยมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์บาซิลิกา แต่เดิมนั้นเป็นโบสถ์ที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยคริสตศตวรรษที่ 4 ในรูปแบบบาซิลิกา จนกระทั่งยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ โบสถ์นี้ได้อยู่ในสภาพทรุดโทรมลงเป็นอย่างมาก เนื่องจากในช่วงระหว่างปีค.ศ. 1309 ถึง 1377 พระสันตะปาปาในขณะนั้นได้ย้ายไปพำนักอยู่ที่เมืองอาวียง ประเทศฝรั่งเศสแทนด้วยเหตุนี้จึงได้มีการตัดสินใจสร้างมหาวิหารขึ้นใหม่ในแบบเรเนซองส์ที่ใหม่กว่า แล้วก็เป็นสิ่งก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของนครรัฐวาติกันเลยทีเดียว มหาวิหารแห่งนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 14 ไร่ สามารถจุคนได้มากกว่า 60,000 คน และใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างยาวนานถึง 120 ปีกันเลยทีเดียว มหาวิหารแห่งนี้เชื่อกันว่าเป็นที่ฝังร่างของนักบุญเปโตร ผู้ที่เป็นหนึ่งในสาวก 12 องค์ของพระเยซูและเป็นบาทหลวงองค์แรกของแอนติออก ที่ต่อมาได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระสันตะปาปาองค์แรกของโรม โดยเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม คศ. 1950 นั้น ระหว่างการออกอากาศทางวิทยุของสมเด็จพระสันตะปาปาปิอุสที่ 12 ก็ได้มีการประกาศว่ามีการค้นพบที่ฝังศพของนักบุญเปโตร หลังจากที่นักโบราณคดีได้ใช้เวลาเป็น 10 ปีในการขุดค้นห้องใต้ดินภายในมหาวิหาร และนอกจากศพนักบุญเปโตรแล้ว มหาวิหารแห่งนี้ยังเป็นที่ฝังร่างของพระสันตะปาปาคนสำคัญอีกมากกว่า 91 องค์ ภายในมหาวิหารกันเลยทีเดียว เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราจะนำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ก็คือ สถานที่แห่งนี้เนี่ยมีการใช้หินอ่อนจากโคลอสเซียม ซึ่งเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในการก่อสร้างด้วยนั่นเองค่ะ ที่มาของการใช้หินอ่อนเหล่านี้ก็มาจากในสมัยของสมเด็จพระสันตะปาปานิโคลัสที่ 5 เริ่มสร้างมหาวิหาร พระองค์ได้สั่งซื้อหิน 2,522 เล่มเกวียน จากโคลอสเซียมที่อยู่ในสภาพเสื่อมโทรมมา ซึ่งเงินที่ซื้อหินก็เอามาจากสมบัติที่ขนมาจากเยรูซาเล็ม เมื่อครั้งที่เยรูซาเล็มเสียเมือง และจากการทำลายโบสถ์โดยนายพลของจักรพรรดิเวสปาเซียน ที่ต่อมาได้เป็นจักรพรรดิไททัสเมื่อค.ศ. 70 ภายในของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ มีสถาปัตยกรรมที่เป็นโดมสูงและงดงาม ที่เป็นผลงานการออกแบบจากศิลปินระดับโลกอย่างโดนาโต บามันเต้ มิเกลันเจโล และกาโล มาแดโน ภายในอาคารถูกประดับตกแต่งไปด้วยจิตรกรรมฝาผนังและโมเสกผลงานของสถาปนิกชาวอิตาลีอย่างเบนินีกับจอตโต และผลงานศิลปะอันล้ำค่าอื่นๆให้รับชมอีกมากมาย ด้วยความสำคัญขนาดนี้ทำให้ที่นี่ถูกขึ้นทะเบียนให้เป็นแหล่งมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกด้วยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับเรื่องราวของสถานที่ที่เราจะพาทุกท่านไปฟังด้วยกันในวันนี้กับมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์บาซิลิกาโบสถ์คาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่นอกจากจะใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว ก็ยังมีความสำคัญกับโลกเราอีกมากๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หากฟังแล้วท่านผู้ฟังเกิดความสนใจที่อยากลองแวะไปเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้ สามารถเข้าชมได้ทุกวันตลอดทั้งปี โดยตั๋วเข้าชมมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ มีค่าบริการของคนทั่วไปพร้อม audio guide ในราคา 19.5 ยูโร หรือประมาณ 723 บาท ส่วนเด็กที่มีอายุระหว่าง 7-17 ปี จะเป็นราคา 14.5 ยูโร หรือประมาณ 537 บาทค่ะ สำหรับผู้พิการและเด็กอายุต่ำกว่า 7 ปี สามารถเข้าชมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สำหรับเวลาในตอนนี้ก็หมดลงแล้วนะคะ ในตอนต่อไปเราจะไปพบกันที่ถนนที่ขับรถได้เร็วที่สุดในโลก จะเร็วที่สุดในโลกยังไง น่าตื่นเต้นแค่ไหน ติดตามกันต่อในตอนถัดไปนะคะ และหากคุณผู้ฟังอยากรับฟังต่อเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นที่สุดในโลกในตอนอื่นๆ สามารถติดตามและรับฟังตอนอื่นๆของรายการเล่ารอบลิฟต์ได้ที่ YouTube Goodday Station CMU และติดตามข่าวสารคอนเทนต์อื่นๆได้ที่ Facebook Fanpage Goodday Station และพบกับเล่ารอบลิฟต์ Podcast จุดจุดจุดที่สุดในโลก episode ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Goodday Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน